เมืองจะ มีข่าวมา แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็วันนี้มี ท่านผู้การสืบสวนนะครับท่านพลตำรวจตรีภานพ วรณัฐแล้วก็มีท่านพันตำรวจเอกชิดเดชานะครับในส่วนของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็วันนี้เรา มีท่านโฆษกด้วยท่านพันตำรวจเอกคทาธรคำเที่ยงนะครับท่านโฆษกสตมก็วันนี้มีโฆษกก็ขออนุญาตมอบหน้าที่ให้โฆษกดำเนินการครับท่านโฆษกครับ
เรียนท่านรองผู้บัญชาการนะครับต้องขอสวัสดีสื่อพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของสตมเองเนี่ยเราได้มีผลงานที่จะมานำเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้นำไปขยายความให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับก็เป็นเรื่องของตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดย ท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะครับผบตรพลตำรวจเอกไกรบุญสวดส่งนะครับท่านรองผบตรพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตรนะครับผอ.ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่าน พลตำรวจเอกทัชชัยปิตะนิรบุตรนะครับจเรตำรวจแห่งชาตินะครับผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้ช่วยผบตรนะครับได้สั่งการให้สมสตมเองนะครับสกัดกั้นตรวจสอบ ระดมจับกุมชาวต่างด้าวนะครับที่เข้ามาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยรวมทั้งให้ดำเนินการตรวจสอบชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในขณะที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับกระทำผิดกฎหมายก่อเหตุอันตรายต่อความสงบสุข และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ หรือกลุ่มคนร้ายข้ามชาติที่เข้ามาแฝงตัว อยู่แล้วก็ก่อเหตุโดยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิดใดๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็มีเรื่องทั้งหมดที่จะแถลงข่าวทั้งหมดห้าส่วนด้วยกันนะครับเป็นผลงานของงานสืบสวนเนี่ยสี่ สี่เคสนะครับทั้งหมดอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของ การแถลงผลการปฏิบัติตามที่ท่านผบตรได้สั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยได้ดำเนินการตามนโยบายนะครับในส่วนของการที่จะ กวดขันในเรื่องของคนต่างด้าวที่เข้ามากระทำความผิดกฎหมายในส่วนที่เดินทางเข้ามาในอาณาจักรโดยผิดกฎหมายแล้วก็เข้ามาทำตัวเป็นกลุ่มแก๊งต่างๆรวมถึงการสกัดกั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับในส่วนรายละเอียดผมขออนุญาตให้ ผู้ปฏิบัตินะครับได้ดำเนินการในส่วนต่อไปครับขอบคุณครับ
ท่านผู้บังคับบัญชาและพี่น้องสื่อกรณีที่ทางกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยครับก็เข้าไปสืบสวนพฤติการของคนต่างด้าวนะครับ ซึ่งมีการเสนอขายเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในราคาถูกกว่าเป็นจริงนะครับ ก็ เราก็ได้ให้ทางสายลับเนี่ยนะครับ ติดต่อกับทาง ตัวผู้ต้องหาชายผิวสีคนนี้นะครับ ที่ชื่อนายเต็นคิวนะครับ อายุ ห้าสิบสาม ปีสัญชาติเคมารูนนะครับ ก็ add ทางไลน์แล้วก็ได้มีการเจรจา ตกลงกันนะครับ โดยทางนายเต็นคิวเนี่ยครับชายผิวสีคนนี้นะครับ ก็ให้ทาง สายลับของเราเนี่ย ซื้อ นะครับ ซื้อ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับ เพื่อแลกกับเงินเพื่อแลกกับเงินดอลลาร์ห้าแสนดอลลาร์นะครับ แต่ว่าทางสายลับ ทางสายลับก็ไม่ยอมโอนเงินนะครับ ก็มีการนัดพบกันนะครับ มีการนัดมาพบกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยรามคำแหง ยี่สิบสอง นะครับ โดยทางตัวผู้ต้องหาเนี่ยครับคนต่างด้าวเนี่ยนะครับ ก็ได้ให้ทางสายลับเนี่ย ซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นฉบับจริงในราคาสาม สามร้อยดอลลาร์นะครับ ซึ่งซื้อเป็นเงินไทย สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ทางกองกำกับการหนึ่งก็คือจึงได้จัดกำลังไปเฝ้าสังเกตการณ์นะครับ เมื่อมีการซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง ตัว นายเต็นคิวเนี่ยครับก็ยังบอกให้กับทางสายลับของเราว่าให้โอนเงิน หนึ่งแสนบาทให้หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะแลกเงินดอลลาร์สหรัฐอีกห้าแสนนะครับ แต่ว่าสายลับก็ไม่ไม่ยอมโอนนะครับ ไม่ยอมโอนก็ ส่งสัญญาณให้กับเจ้าหน้าที่ กองกำกับการหนึ่งเข้าไปตรวจสอบนะครับ จากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นชายแคมารูนนะครับว่าชื่อเต็นคิวอายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบในกระเป๋าก็พบเงินล่อซื้อเป็นเงินไทย สองพันห้าร้อย บาท อยู่ในกระเป๋าถือของของคนต่างด้าวรายนี้นะครับ แล้วก็จากการสอบถามนายเต็นคิวเนี่ยก็บอกว่าไอ้เงินดอลลาร์ห้าแสนนะครับห้าแสนดอลลาร์เนี่ยไม่มีจริงนะครับ ก็เป็นการหลอกให้ทางสายลับเนี่ย โอนเงินหนึ่งแสนถ้าโอนแล้วเนี่ยก็จะบอกว่าจะไปเอาจะไปนำเงินดอลลาร์ฉบับจริงมาให้ แต่ก็จริงๆแล้วก็ไม่มีไม่ไม่มีอยู่จริงนะครับ พฤติการอย่างนี้นะครับ พฤติการหลอกลวงในการขายเงินอย่างนี้ครับเป็นพฤติการเข้าลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สิบสอง วงเล็บเจ็ด ซึ่งน่าเชื่อว่าเป็นภัยต่อสังคมนะครับ ท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็เพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็จะขึ้นบัญชีต้องห้ามเข้ามาในประเทศไทยตลอดชีวิตนะครับ ขอบคุณครับ เสนอข่าวไปนะครับ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นกรณีที่ มีกลุ่มชายผิวสีสามคนนะครับ ไปหลอกนะครับหลอกผู้ผู้เสียหายเพื่อจะขายเม็ดทองปลอมนะครับ ก็ข่าวนี้เรา เราดูจากสกู๊ปข่าวเข้มข่าวค่ำของที่เสนอข่าวทางไทย พี บี เอส กับสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ ซึ่งออกอากาศทาง โทรทัศน์ ช่องเจ็ดสีนะครับ ในครั้งแรกเนี่ยเราจับกุมนะครับ ตอนที่ แถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบ เมษายนเนี่ยเราจับกุมได้สองคนก็คือนายเจสันนะครับนายเจสันหนึ่งคนเราจับกุมนะครับ แล้วก็นายโจเซฟนะครับนายโจเซฟเราเพิกถอนเพราะว่าตรงนี้หลักฐานไม่เพียงพอที่ศาลจะอนุมัติออกหมายจับนะครับ แต่ว่าก็ยังมีนายเควินอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งศาลออก ออกหมายจับตามภาพถ่ายนะครับ ก็ยังจับกุมไม่ได้แต่นี้จากการสืบสวนของกองกำกับการหนึ่งนะครับ โดยนำภาพนี้นะครับไปให้กับกลุ่มผิวสีที่พักอาศัยอยู่ในประเทศไทยดูนะครับ ก็ ได้ทราบทราบว่า นายเควินเนี่ยก็คือมีลักษณะ นายบ๊อบบี้มีลักษณะตรงกับนายเควินนะครับ เราก็นำภาพถ่ายของ ของนายบ๊อบบี้นะครับ ส่งไปให้กับทางทางผู้เสียหายดูนะครับ ผู้เสียหายก็ยืนยันว่าบ๊อบบี้กับเควินเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะครับ จากการสืบสวนของเราทราบว่านายบ๊อบบี้นะครับ จะเดินทางไปที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัด ชลบุรีนะครับ เราก็ ไปตรวจสอบก็พบ ในชั้นแรกเนี่ยเรา นำภาพถ่ายนะครับ ตามหมายจับให้กับนายบ๊อบบี้นายบ๊อบบี้เขาไม่ยอมรับว่าเป็นภาพถ่ายของตัวเอง ก็ได้เชิญตัวมาที่กองกำกับการหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทางผู้เสียหายมาชี้ยืนยัน ซึ่งผู้เสียหายก็ชี้ยืนยันว่าคือนายบ๊อบบี้ก็คือนายเควิน เราก็ทำการบันทึกจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีนะครับ ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยกระทำความผิดกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป แล้วก็เคสนี้ท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ก็ถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็ขึ้นบัญชีต้องห้ามเข้ามาในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
จะอยู่ใน ในประเทศไทยนะครับ โดยการอนุญาตสิ้นสุดแล้วนะครับ ซึ่งทางชุดสืบสวนนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับยังจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งจากการลงไปตรวจสอบตามที่สายลับแจ้งครับ ก็พบ คน ต่างด้าวนะครับ ซึ่งมีลักษณะตรงกันนะครับ ก็จึงได้แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เพื่อขอตรวจสอบหนังสือเดินทางครับ จากการขอตรวจสอบหนังสือเดินทางครับ คนต่างด้าวคนดังกล่าวนะครับ ไม่สามารถแสดงให้กับ เจ้าพนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้นะครับ ก็เขาก็อ้างกับทางตมว่า พาสปอร์ตเขาเนี่ยได้ถูกส่งไปยังสถานเอกอัครราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ เนื่องจากใกล้หมดอายุแล้วจะไปขอพาสปอร์ตเล่มใหม่ ทาง เจ้าพนักงานนะครับก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ จึงเชิญตัวไปที่ตม นครราชสีมานะครับ เพื่อขอตรวจสอบด้วยระบบไบโอเมตริกนะครับ ด้วยวิธีการสแกนลายนิ้วมือนะครับจากการตรวจสอบนะครับ ก็พบว่า บุคคลต่างด้าวดังกล่าวนะครับ ชื่อ นายเนกรีนะครับ ซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรเนี่ยครับ โดยการอนุญาตสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ซึ่งจากการประสานงานกับทางสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐแล้วก็ทาง เอฟ บี ไอ นะครับประจำประเทศไทยนะครับเขาแจ้งว่าบุคคลคนนี้นะครับเป็นบุคคลซึ่งมีหมายจับของทางรัฐจอร์เจียนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ต้องการตัวของทาง เอฟ บี ไอ นะครับซึ่งทาง เจ้าพนักงานนะครับก็เลยได้ทำการจับกุมนะครับแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดครับแล้วก็เมื่อคดีสิ้นสุดแล้วก็จะส่งตัวไปดำเนินคดีที่ทางประเทศต้นทางครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับเคสที่
สื่อมวลชนทุกท่านครับ จากการสืบสวนตามที่ ท่าน ท่านรองได้ได้แจ้งมานะครับ คือเริ่มต้นเลยเนี่ยคือการจากการขอความช่วยเหลือของหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวเวียดนาม และต่อมาเนี่ยได้รับการประสานจากกองกำกับการสืบสืบสวนปราบปรามของตมสองซึ่งเป็นกองกำกับการที่อยู่ที่สนามบิน แจ้งแจ้งว่ามี หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาขอความช่วยเหลือ ต่อมาเนี่ยก็ได้สอบถามรายละเอียดของหญิงคนนั้นว่าพฤติการจากการที่อยู่ อยู่ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมันมันเป็นมายังไง เดิมแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมี คนที่ใช้ Facebook ชื่อแซม ซึ่งภายหลังเนี่ย ซึ่งภายหลังเนี่ยทราบว่าเป็นคนคนจีน อ่าซึ่งใช้ Facebook ปลอมหลอกว่าจะมีการให้ไปทำงานอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์อ่า พอไปถึงประเทศฟิลิปปินส์ก็มีการหลอกให้ ให้มีการทำงานโดยการเป็นล่ามแปลภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาเวียดนาม เป็น กรณีที่ เป็นการพนันออนไลน์ซึ่งอยู่ใน ในฟิลิปปินส์ต่อมาเนี่ย ต่อมาเนี่ยได้มีการ ชักชวน หลายคน เพื่อนชาวเวียดนามประมาณห้าคนซึ่งห้าคนนี้ไม่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพอมาถึงสนามบินไทยเนี่ย เขาก็ได้สังเกตว่ามีชายชาวจีนเนี่ยชายชาวจีนที่พาเข้ามาจำนวนสองคนเนี่ย คุยกันว่าจะมีการเดินทางต่อไปยังอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเธอก็เลย มีการพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งให้ให้เจ้าหน้าที่สนามบินเนี่ยตรวจสอบ ขอความช่วยเหลือแล้วก็มีการบล็อกในภายในสนามบินเอาไว้ต่อมาเนี่ยทราบว่ามีคนคนหนึ่งที่ที่ที่หลุดที่หลอกมาเนี่ยหลุดออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดตาม ไปจนทราบว่า คนชายคนที่หลุดออกมาเนี่ยเดินทางออกจากสนามบินมาถึงมาส่งที่บ้านหลังหนึ่งในซอยลาดพร้าวร้อยเจ็ดเจ้าหน้าที่ก็ได้ซุ่มสังเกตการ นับตั้งแต่นับตั้งแต่เจอจนจน จนคาดว่าน่าจะมีการกระทำความผิดอยู่ภายในบ้านหลังนั้นจึงได้ขออนุอนุอนุญาตศาลค้น บ้านหลังดังกล่าวพอเข้าไปค้นก็เจอนาย บูอันแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ผลการตรวจสอบในบ้านเนี่ยก็พบมีกัญชาแล้วก็มีเครื่องแปรรูปกัญชา แล้วก็มีเครื่องนับธนบัตรแล้วก็ได้ยึดไว้เป็นของกลางส่วนกัญชานี่มีจำนวนมาก ปริมาณ สามร้อย สามร้อยกว่ากิโลกรัมมูลค่าประมาณสามล้านบาท แล้วต่อมาเนี่ยเราก็ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโดยตรงมาตรวจสอบ ตามพรบคุ้มครอง คุ้มครองและส่งเสริมการแพทย์แผนไทยซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ยืนยันว่าเป็นความผิด ตามกฎหมายฉบับนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ แจ้งข้อหาตามพรบคุ้มครองแล้วก็พรบการทำงานของคนต่างด้าว ครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับผมครับ